อ่ะ อ่ะ
ครับ
อ่ะลูกยินลูกวอล่าสุดเพิ่งเป็นวันเกิดพี่ลูกยิน
ใช่ฮะ
เออเป็นยัง ไงคะมีแบกเค้กไปเซอร์ไพรส์เขาเนาะ
Happy Today มา
ใช่ครับผม
เออ
ก็โดนเซอร์ไพรส์กลับโดยการเข้าไปแล้วก็เจอญาติเขาประมาณ20 กว่าคน
อ๋อเหรอ
ผมก็ทำตัวไม่ถูก รู้เปล่าไอตอนที่ผมแบบ Happy Birthday to you อ่ะ
วอหนีบก็ได้
อืม
ผมยังหาตัวหยิ่นไม่เจอเลยนะเข้าไปในบ้านแล้วก็
เออ
อยู่ไหนวะ แต่ก็ต้องร้องต่อไปฮะ
เออ ก็คือแบกเข้าไปในบ้านเขาเลย
ใช่ฮะ
แต่ว่าบ้านเขาใหญ่มาก
โอ้ใหญ่ อันนี้คือครึ่งหนึ่งของบ้านเขานะ
เหรอ
ครับสถานที่ของเขาเนี่ย
อ่า
อืมแต่ดูแล้วหญิงก็ไม่น่าจะเชื่อว่าบ้านตัวเองเหมือนกันดูหน้า
ผมไม่ทำงานแล้วนะอย่างนั้นนะ
<laughs> มันพิเศษยังไงบ้างคะเขาไปเซอร์ไพรส์เราวันนั้น
สำหรับปีนี้เออ
ก็พิเศษนะผมวันนั้นเป็นวันที่เหมือนฝันนะ
อืม
คือคุณเคยฝันแล้วมีคนที่เคยรู้จักในชีวิตแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้ไหม
อ่า
วันนั้นจะมีทั้งลูกน้องเก่าที่โรงงานพ่อผมมาเยี่ยมแบบไม่ได้เจอกันหลายแบบเป็น 7-8 ปีอะมาด้วยแล้วก็มีญาติจากต่างจังหวัดมา
อ่า เออ เออ เออ
ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยได้รู้จักกันมากขนาดนั้นนะสองคนนี้แล้วไหนจะมีครูนี้เข้ามาอีกเป็น3
อ่าฮะ
คนที่ไม่รู้จักกันผมได้ยืนมองเค้กแล้วก็ผมฝันหรือเปล่าวะ
เออ เหมือนจักรวาลผสมผสาน
มันงงไปหมดเลยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ก็โอเคมันก็เป็นเรื่องจริงฮะ
เออ เออซึ่งวันเกิดปีนี้เราตั้งใจยังไงบ้างพี่หยิ่นก็คือมันมีของขวัญอะไรยังไงให้ตัวเองบ้างคะ
ยังไม่ได้มีให้ตัวเองเลยครับใช่ก็ไปเรื่อยๆให้ที่บ้านก่อนให้ที่บ้านก่อนแล้วเรือๆแล้วก็ให้ตัวเองได้อยู่
อืม เออ
อืมแล้วอย่างวอนอกจากเค้กมีอะไรให้เขาอีกไหม
เออ
มีเทียนฮะ
เทียนเนาะ
เทียน
มีไฟแช็กให้
มี
แต่ไม่ได้จุด
เออ
เดี๋ยวให้เขาเก็บไว้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นมือสอง
เออ เออ แต่เห็นเหมือนกับซิว่าเราแอบซื้อทองให้พี่หยิ่นเหรอ
อุ้ย
ซื้อทองให้เหรอ
เนี่ยไปบอกเขา
เอาเหรอเอาหลุดเหรอโอเค
อ้าว กระซิบอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรให้เขาเลยเหรอคะเป็นของขวัญให้น้อง
มี
มีซื้อไว้ให้แล้วเตรียมไว้แล้ว
ยังฮะ
อ่าแล้วก็ไม่ได้คิดไว้ด้วย
เพิ่งคิดเมื่อกี้เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยว่าต้องซื้อ
อ่า ว่าควรจะมี
ไปอะไรมันจริงบ้างวะ
เดี๋ยว ว่าอันนี้งงแล้วว่าต้องจับใจความยังไงก่อน
เออ
อย่างหยิ่นเนี่ยก็ถือว่าบ้านนี่คือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้ครอบครัวแล้วไหมตอนเนี้ย
ใหญ่แล้วครับใหญ่
เออ
บานปลายด้วยครับ
บ้านบานไปแล้วเนาะ
บานปลายไปแล้วครับ
ตอนนี้คือตกแต่งหรืออะไรยังไงครบหรือยังฮะ
ผมไม่เน้นสวยละเน้นอยู่ได้แล้วตอนเนี้ย
เหรอ
แบบเอาให้เสร็จตามที่คิดไว้แล้วก็ไปจัดการกันเองเลย
อ่า
จริงๆอะไรในบ้านที่มันบานปลายมากที่สุด
โหส่วนมากจะเป็นพวก built-in ทั้งหลายส่วนพวกนี้จะบานปลายครับ
อืม มีรื้อทุบถอนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมี
อืม
ทุบกำแพงออกไปเพื่อให้มันกว้างขึ้นมาให้ดูโปร่งมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าซึ่งก็ตอนนี้ก็คือเรียกว่า วางแผนไม่ถูกแล้วว่าจะทำอะไรยังไงก็คือตอนนี้ปล่อยแล้วปล่อยเลยปล่อยเซอร์เลย
ปล่อยเซอร์แล้วเพราะว่าละมีที่บ้านมีหลาย character มากแบบบางคนเป็นแบบเรียบง่ายมินิมอลบางคนแบบ luxu อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เอาเลยคุณอยากแต่งกันโซนไหนแต่งเลย
เออ เอออย่างนี้เราผ่านประสบการณ์นี้มาเราก็สามารถแนะนำพี่วอเขาได้สิว่าแบบเฮ้ยว่าตรงไหนต้องระมัดระวังในการทำบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ผม ก็ได้อยู่ครับพอนะได้อยู่
<laughs> ดูเหมือนหนักใจเหมือนกันเนาะ
หนักใจ เซ็นสัญญาให้ชัดเจน ทำอะไรให้มันมีลายลักษณ์อักษร
เออ
เดี๋ยวมันบานปลายนะ
แสดงว่าเราโดนเรื่องแบบค่ารับเหมาที่มันแบบ
มา
สูงใช่ไหม
จริงๆมัน ก็สูงอยู่ครับก็คุมได้อยู่
มันตามกำหนดไหมลูกหรือว่ามันเจอปัญหาไม่ตามกำหนดเหมือนคนอื่นเขา
มันเลยครับเลยอย่าใช้คนรู้จักด้วย
ก็ให้คนนั้นไปอ่ะแนะนำคนนั้นไปให้เหรอ
อย่าใช้ ไม่อย่าใช้คนที่แบบสนิทกันแบบพอจะรู้จักกันมันลำบากใจ
อ๋อเดี๋ยวมีความ
อ๋อ
คนที่แบบไม่รู้จักกันแล้วมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จบ
เกรงใจ
จบเออ
เอาคนที่คุยงานแล้วมันขาดได้เลยใช่ไหมแบบว่า
ใช่ที่แบบเราไม่รู้จักกันแต่คุณเป็นลูกจ้างนายจ้างพอ
เออ
เรื่อง
อย่างนี้พี่บอลเราเข้าไปบ้านเขาเราเป็นไงเราเห็นสไตล์บ้านเขาเราเป็นแบบยังไงในฐานะที่เราเรียนด้านนี้มาโดยตรง
ก็เป็นบ้านที่เอ้ยก็ดูอบอุ่นดีครับแล้วก็มีความ หรูหราซึ่งเขาก็ดูมีคลาสอยู่
อ่า
มีแบบ อะไรที่มันเป็นลาย อะไรว่าหินอ่อนเหรอ
แน่นอน
เออหินอ่อนอะไรบ้างแล้วก็การจัดวางอะไรเงี้ย
หินอ่อน เออ
ก็ดูมีฟังก์ชันครับแบบว่าใช้งานสะดวก
ดูแบบเป็นงานศิลปะผสมผสานอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะมี
เรื่องละสอง
เรียน
<laughs> เลยเหรอไม่ได้ซ้อม
แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ
เออ
ยุคฟื้นฟู
โรงแรม โรงแรมอะไรนะตองเว้ย
เออและอย่างตอนนี้ของบ้านพี่วอไปถึงไหนแล้วฮะ
เอ้า
ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับเหลือเช็คความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับให้คนเขามาเช็คว่าจุดไหนต้องแก้อะไรบ้าง
แล้วมีบานเหมือนเขาไหมครับ
ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้
เออ
ว่าจะแบบซื้อเตียงมาตั้งเลยแล้วก็
แล้วก็นอนไปเลย
ไม่ต้องแต่งอะไร
เฮ้ย ติดมาก
กินง่ายกินง่ายอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอครอบครัวพี่หยิ่นแบบเรียกว่าทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาในบ้านครั้งแรกเลยนะ
เรียกได้ว่า ไม่ใช่ครั้งแรกครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เยอะขนาดนี้เยอะ
เยอะขนาดนี้ป่ะ
เออ
มากๆครับ
ได้พูดคุยแบบว่านานๆอยู่ด้วยกันใช้เวลา
ผมไม่รู้อะแล้วตอนนั้นผมหิวมากเขาชวนผมกินผมก็นั่งกินเลย
อ่า ก็ไม่สนใจอะไรละ
ไม่สนใจเลยผมกินอย่างเดียว
ไม่ได้คุยอะไรกับคุณพ่อคุณแม่เขาเลย
มีคุยนิดนิดเดียวครับ
เออ
นิดเดียวโต๊ะมันรองรับได้ประมาณเต็มที่8
เขาถาม
คนนะครับวันนั้นอยู่กับ20
อ่า
โอ้โหนั่งแบบตั้งแต่โซฟาลากยาวมาถึง
แขก
อ๋อ
โต๊ะอะ
เป็นบุฟเฟ่ต์ค็อกเทลอย่างเงี้ยเหรอเดินตักได้เลย
เป็น
มีอาหารแบบ
ใช่ครับ
ชาวเหนือไงเป็นคน
อา
อ๋อ
เชียงรายกันญาติเขาก็เลยทำอาหารไว้มีแกงฮังเลมีพวกแบบ
พวก แกงไตปลาอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีไตปลา
เออ
แกงไตปลา
เออ
ครับพูดผิดที่ครับใช่
มันอยู่ใต้
เหนืออะไรอันนี้เหนือสุราษฎร์ปะเนี่ย
เหนือความคาดหมายนิดนึง
เออ มันมีอะไรความจริงบ้างอะตอนเนี้ย
ผมมาพูดจริงหมดเลยเนี่ยไปเรื่อยอยู่คนเดียว
นี่
อ่ะถามเรื่องแฟนมีตหน่อย เออ
เหมือนเป็นงานแล้วอยู่ๆมันยกเลิกไปมันเกิด
ยกเลิก
ผมก็จะทำเต็มที่ครับ
มีครู
อ๋อ
แฟนมีตยกเลิก
อ๋อหมายถึงว่าอ๋อมิดคนร้าน
เออมีคู่ยกเลิก
อ๋อ
ยกเลิกครับใช่
ใช่ครับใช่ครับ
แฟนแฟนเสียใจมากเราอยากจะบอกแฟนๆยังไงบ้างว่าเออติดตามงานหน้าหรืออะไรเงี้ย
เราติดตามงานได้ครับไม่เร็วก็ช้า
ใช่ฮะ
เดี๋ยวก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
ไม่เร็วก็ช้ามีแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวไม่หนี
เออจริงๆเราเสียใจมาเพราะมันโปรโมทยังไม่ถึงเดือนแล้วคนรู้สึกว่าอุ้ยตั้งเป้าว่าอยากไปดูเรา
เออ
อ๋อ ก็นิดนึงไงครับเพราะว่าเหมือนแฟนๆก็คาดหวังไปแล้วว่าอยากให้เป็นแบบนี้แล้วมันเป็นแฟนมีตในรูปแบบของซีรีส์อะไรเงี้ยก็จะแบบอาจจะเป็นกลิ่นอายครั้งสุดท้ายของซีรีส์แต่ก็ ทุกอย่างทั้งมวลผมว่าผู้ใหญ่คุยกันหมดแล้วแหละเราเป็นแบบแค่เด็กที่ทำมีหน้าที่ทำงานไปอะไรก็ตามที่เขาตัดสินใจกันดีกว่า
แล้วอย่างนี้ต้องเราจะปลอบใจแฟนๆยังไงฮะเออสานฝันหรือจะมีโปรเจกต์อะไรก็ออกมาก่อนแบบ
สานฝันเขาให้เออ คู่กัน
ปลอบใจหน่อย
ก็
คันปากครับไม่มี <laughs> มันคันปากครับ
ทำไมนะ มันพูดไม่ได้
มันมีแต่มันยังพูดไม่ได้ใช่ไหม
อาแสดงว่ามีพยักหน้าก็ได้
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ครับผม
เดี๋ยวเราว่ากัน
ครับ
เพราะว่าหน้าเราไม่มีพิรุธเลย
โอเคโอเค
โอเคครับ